บทสวดพุทธานุสติ อิติปิโส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อนุตตะโร ปุริสะทัมมะสาระถิ สัตถา เทวะมะนุสสานัง ภะคะวาติ ธัมมาธัมมานุสติ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตัง เวทิตัพโพ วิญญูหีติ สังฆานุสติ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ญายะสุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สามีสุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยะทิทัง จัตตาริ ปุริสานุยุคานิ อัฏฐปุริสปุคคลา เอสะ ภะคะวะโต สาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรัง ปุญญาเขตังโลกาสาติ จินดามณี จินดามณีปิยังมันตัง ยะสังทาสังโกนังอุปสันติสิเหนัง มาตาปิตาวะโอระหังปะโวตัญจะมหาราชา ตวันมังโปสัตถุ โนทีปัง กาเลเทโวสุโปเทสิ กิมกินยจิเทโวเยสเกปัจชัง ทัสมิงกินเนวา ทัตตาปินัง กันตังสาริปุตโต ภวันตุเม สิทธิลาภังชนานะเยมณีจินดาปิยังจะ ทะนังสัพเพชนา พหูชนาปิยังมะมะ สกัตวาพุทสกัตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง หิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสถินา นัสสันตุปัทวาสัพเพทุก ขาวูปสเมนตุเต สักกัตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง ปริราหูปัสมะนังธัมมเตชนะ โสถินา นัสสันตุปัทวาสัพเพพยาวูปสเมนตุเต สักกัตวาสังฆ รัตนังโอสถังอุตตมังวรัง อาหุเนยยะปาหุเนยยะสังฆเตเชนะโสถินา นัสสันตุปัทวาสัพเพโลคาวูปสเมนตุเต อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจารณะสัมปันโน สุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัตถาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม สันทิฏฐิโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจัตตัง เวทิตโพ วิญญูหีติ สุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ ญายปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกาสาติ จินดามณีปิยังมันตังยะสัง ทานังโกนัง อุปสันติสิเหนังมาตาปิตาวะ โอละหังปะปะโพตันจะมหาราชาตะวันมังโปสัททุงโนทีปังกาละเทโวสุโปเทจิกินจิเทโวเยสกโกปัชชังทัสมิงกินนาเวทตาปิยังกันตังสารีปุตโตภวันตุเมสิทธิลาภังชนาเนยมณีจินดาปิยังจัทานังสัพเพพัชนาพหูชนังปิยังมะมะสกัตตวาพุทธรัตนังโอทัสถัง อุตตะมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทตานัสสันตุปัทวาสัพเพทุก ขาวูปเสเมนตุเต สกตวาธรรมรัต นังโอสถัง อุตเววลัง ปริลาหูปัสมานังธัมมเตชนะโสถิตนานัสสันตุปัทวา สัพเพพยาวุปสเมนตุเต สกัตวาสังฆรัตนัง โอสถังอุตมังวรัง อาหุเนยปาหุเนยสังยัง สังคเตเชนะโสถิตานัสสันตุปัทวาสัพ เพโลคาวุปเสนเมตุ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโก ปัจจัตตังเวทิตโพวิญญูหีติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายาสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทางจัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสปุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกเนยโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกาสาติ จินดามณีปิยังมันตังยะสังทานังโกนัง อุปสันติสิเหนัง มาตาปิตาวะโอละปะหังตันจะ มหาราชาตะ วังมังโปสัตตถุ โน ทีปังกาเล เทโว สุโปเสถิกิญจิ เทโว เย สักโก ปัชฌัง ทัสมิงกินเนวา ทัตตาปิยัง กันตัง สารีปุตโต ภวันตุเต เม สิทธิลาภังชนา เนเย มณีจินดาปิยังจะ ธนังสัพเพชนา พหุชนาปิยังมะมะ สักกัตวาพุทธรัตนัง โอสถังอุตตมังวรัง อิหังเทวมนุสสานัง พุทธเตเชนะโสถิ นา นัสสันตุปัทวา สัพเพทุกขาวูปะสเมนตุเต สักกัตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง ปริลาหูปัสสมหังธัมมเตเชนะโสถินา นัสสันตุปัทวา สัพเพพยาวูปะสเมนตุเต สักกัตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง อาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตเชนะโสถิตนา นัสสันตุปัทวา สัพเพโรคาวูปเยเมนตุ สาธุ